และแล้วนะฮะเราก็พาทุ่นโคตรหมานมาเที่ยวทะเล โอ้ยโคตรหมานมาถึงทะเลแล้วเด้อนี่ โคตรหมานไม่ใช่โคตรหมานะโคตรหมาน <laughs> โคตรหมานครับโคตรหมาน โคตรหมานมาถึงทะเลแล้วนะครับ โคตรหมานทุ่นโคตรหมานมาถึงทะเลแล้วจ้า <laughs> โอ้โหกับบรรยากาศ โอ้น่าตกจริงดิวนะนี่ โอ้โหคืนนิดเดียว แค่กะโอ้อ้าวเรียบร้อย โคตรหมานหายกริบโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย ดูโอ้ยขึ้นมาข้างบนเลยครับ มาเป็นชุดๆโอ้โหคลื่นสูงมากเลยครับ สุดยอดเลยโอ้ดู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  โอ้นี่เหมือนน้ำมันขึ้นนะบอกวะ โอ้โห โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราเจอมีสิ่งมีชีวิต เราเจอสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง ลุงเลเจอมีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง ตาเอ๋ มันอยู่ตรงนี้ตาเอ๋ขึ้นมาคึบคึบครับนี่เจอแล้วครับทุกคนมันคืออะไรรู้ไหมครับทุกคน เฮ้ยมันคือปูเขาวิ่งไปแล้วปื๊ดนี่ วิ่งไปแล้วโอ้ยลงทะเลไปแล้ว ปูครับปู ใช่ไหม จึ๊ก เอาไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ก้อนหิน อุ้ย อะไรเอ่ย เอ้าเครื่องบินลำเมื่อกี้นี่ โอ้เขาซ้อมบินนะ โอ้โหนี่ดูทะเลนะ เครื่องบินกับทะเล ลำเมื่อกี้นะเนี่ยมันเหมือนเขามาบินซ้อมนะ นี่ลงละ สิงคโปร์แอร์ไลน์โอ้ มาจากสิงคโปร์นี่หว่า สิงคโปร์แอร์ไลน์ครับไปแล้วลงแล้วโอ้โห เอ๊ะเมื่อกี้ผมก็เห็นมันจอดอยู่นะลำเนี้ยคล้ายๆลำเนี้ย โอ้นี่ ทะเลจ้ะทะเล